เป็นกระเช้าขาขึ้นนะเขากำลังแบบดึงเราขึ้นไปเดี๋ยวตอนลงมันจะตื่นเต้นมาก
นั่งไปทางเดินเด็กอ่ะ
เอา
อ้าวทำไมล่ะ พร้อมยังทุกคน
ลงแล้วลงแล้ว
โอเค ตอนนี้วันที่สองนะคะ เราจะไปไหนกันคะ
ไปสวนสนุกซันเวิลด์ค่ะ
แล้วซันเวิลด์มีอะไรบ้างรู้ไหม
ซันเวิลด์มีรถไฟรางไม้ไผ่ค่ะ
ใช่ มีเราต้องนั่งกระเช้า ใช่ที่มีความยาวเท่าไหร่
มาทำนะโ
ใช่ ความยาวใช่ เจ็ดจุดแปดเก้าเก้า กิโลเมตร แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปลงที่แบบมันเป็นเกาะเกาะหนึ่งเล็กๆใช่ไหมในซันเวิลด์แล้วก็จะมีแบบสวนสนุกแล้วก็มีสวนน้ำ
ใช่
วันนี้เราจะเล่นสวนน้ำกันด้วย ใช่ แล้วตอนกลางคืนประมาณสองทุ่มเนาะจะมีโชว์ที่เรียกว่า Kiss the World เห็นแบบดูคลิปของคนอื่นอ่ะก่อนมาก็คือน่าดูมากอลังมาก คือเมื่อวานที่เราไปดูโชว์กันที่ Grand World อ่ะ อันนั้นว่ายิ่งใหญ่แล้ว อันนี้คือแบบจะยิ่งใหญ่กว่า เออ นี่ก็คือเข้ามาในอีกโซนหนึ่งของของเกาะ Phu Quoc เนาะ ก็คือน่าจะเข้ามาอยู่ในโซนของซัน
อีกอาณาจักรเลย
ใช่ ก็คือเราวันนี้คือเราจะไปเที่ยวซันเวิลด์ไง ก็คือโซนนี้เป็นโซนซันเวิลด์ก็คือเป็นแบบบ้านตรงเนี้ยสวยมาก แต่ว่ามันมันเขาเรียกว่ามันไม่ได้เต็มนะ
เหมือนทำให้รออะ
ใช่ไหม เออ
ทำรอการแบบ
อันนี้สองฝั่งเป็นเหมือนกันหมดเลย เหมือนกับตรงฝั่งนั้นที่เราอยู่อ่ะ มันก็คือเป็นฝั่งวินอันนี้เป็นฝั่งซัน
แล้วเหมือนตรงกลางจะเป็นตลาดที่จะเป็นแบบมันเป็นแบบสไตล์แบบ local แล้วก็พอหลุด local มาก็จะเป็นอีกแบบหนึง
ฟ้าสวยอีกแล้วว่ะ ทำไมอ่ะ อันนี้คือแบบสวยอ่ะ เป็นทางแบบขึ้นเขาแต่ว่าพื้นอ่ะ ดูที่พื้นดิ เป็นพื้นแบบขรุขระเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าพื้นอะไร
เหมือนโซนลาตอสคานา
อ่า อิตาลีเหรอ
อะไรเงี้ยเออ
แล้วฝั่งนู้นเป็นทะเลค่ะ สวยมากจริง แต่ว่าทุกอันนั้นก็คือแบบไม่มีเจ้าของนะ
รอรอ
มีป้าย for rent อะไรอย่างเงี้ย
เออเขาพาไป
นี่ทะเลทำไมทะเลมันสวยอะสวยขนาดนั้นเลย เฮ้ยแล้วแบบอันนี้คือเป็นแบบแบบถนนเล็กๆอะตอกเล็กๆอะเนี่ยเลี้ยวมา สวยมากเธอ
มีร้านแบบนี่จริงๆอ่ะเป็นแบบ feel แบบ feel feel อิตาลี feel แบบตอสคานาวัลเล่
เคยไปเหรอ
ไม่เคยไปเคยไปตอสคานาที่
ที่เขาใหญ่ ต้องไปแล้วต้องไปเสร็จแล้วเอ้ยเลยเลิศเลิศเลิศฟ้าสวยอีกแล้ว
พอซิตาโนเวนิส
เคยไปเหรอ
เคย
เวนิสอีกแล้ว เหมือนฝั่งวินแล้วจะเป็นเวนิส แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นอีกฝั่งอีกอีกสไตล์หนึ่ง
นี่เป็นตรอกเวนิสนะอันนี้เป็นสไตล์แบบ
หรอนี่คือตรอกเวนิสเหรอ
เขาเขียนถนนอยู่
อ๋อเหรอ
เออ
เวนิสสตรีท
นี่เหมือนแค่ขับแวะมาชมเฉยๆเขาพา
จริงเหรอ
พามาชมไม่ใช่ทาง
ทำไมเขาดีขนาดนี้เขาจะคิดตังค์เราแพงหรือเปล่าอ่ะ เราไม่มีตังค์นะ
พาพาพามากินข้าวของขายตึก
ตึกโคลอสเซียมหลังนี้คือด้านหลังของตึกที่เราจะมาขึ้น Cable Car กันค่ะ คนขับรถพาเรามาแวะถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่ง กระเช้าจะวิ่งเป็นเวลานะคะ ตอนที่ยังไม่ถึงเวลากระเช้าก็จะหยุดนิ่งเลยค่ะ เราเลือกขึ้นกระเช้ารอบเช้าสุดเลยก็คือรอบเก้าโมงเช้า แดดแรงมาก แรงจนต้องหยีตาเลยค่ะ
ไปเข้าไปเลย
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีกระเช้านะคะ อ่านว่าอะไรอันดวง Station คนเยอะมากหลายคนก็คือใส่ชุดว่ายน้ำมาเลย อ่าเราขึ้นทางนี้ กระเช้าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เอ่ย
สิบห้านาทีได้
ใช่สิบกว่านาที แดดที่นี่แรงมากฟ้าแบบสว่างมาก
มาเป็นแบบเหมือนมาเป็นทีมข้างใน
นี่เราก็ซื้อตั๋วกันมาก่อนนะคะ จาก SkyFun ในตั๋วเนี้ยก็คือจะมีเป็นตั๋ว combo หนึ่งเที่ยวบุฟเฟ่อาหารกลางวัน แล้วก็ได้บัตรฟรีขึ้น Kiss Bridge ฟรีนะคะ ถามมาแล้ว ไปเร็วไปเร็ว อ้าวมีคนนั่งอยู่แล้ว อยากนั่งฝั่งซ้ายมือ
ขึ้นไปแล้วต้องแบบยังไงวะเนี่ย ต้องนั่งตรงกลางเนี่ย
ไปเลย โอเคเราก็ขึ้นมาที่กระเช้ากันแล้ว เห็นไหมตรงนั้นจะมีป้ายบอก จะเป็นแบบว่า Guinness World of Record ว่าเป็นแบบยาวที่สุดในโลก เร็วมาก
Rồi rồi rồi, mình biết rồi, biết rồi.
เอ้ยแล้วแบบกระเช้านี้คือไม่มีแอร์นะคะ
โรงเรียน
เสาของ Cable Car จะตั้งค่อนข้างห่างกันเชื่อมเกาะแต่ละเกาะ เวลาที่ Cable Car ออกจากเสาแต่ละต้นก็จะมีความหวาดเสียวน่าตื่นเต้น ใครที่กลัวความสูงหรือมีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจ ไม่แนะนำให้มานะคะ เฮ้ย อันนี้คือบอกว่ามันย้อยลงมาเห็นเคเบิลไหมเคเบิลแบบย้อยลงมา สวยสวย ฝั่งนู้นจะเห็นแบบ Kiss the Bridge ดูทะเลทะเลสวยมาก
Em không chụp đâu.
Chụp đi.
Em đi rồi, em chụp nhiều rồi.
ทะเลสวยมาก
Cái có qua bà nội không?
ข้างล่างคือสวยมาก มีเรือประมงเต็มไปหมดเลยไปลาดดูเร็ว โอ้ย ตื่นเต้นเปล่า โอ้ โอเค
Hay là
เฮ้ยมันสวยจริงๆอ่ะ สวยมากๆบูโกไหม บูดูทะเลดิ ทะเลสวยเนาะ ดูข้างหน้าสิคะ ตรงที่มันเป็นชายหาด
ไป
อะไรนะ
ไปแล้ว
อ๋อ ใช่ ฟ้าสวยมาก
อ่าฮะ
Em nhìn
สวยมาก
ทำไมสีม่วงอะ
ใช่ปะการัง
โอ้แค่โอ้เมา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  อันนี้ค่ะที่เขาเรียกว่า coral ทะเล ทะเลน้อยมากเลย
ใหญ่มากเลย
ว้าว
ว้าว
ออกมาถึงแล้ว
เร็วมาก
ถึงแล้วถึงแล้ว เร็วจริง ว้ายว้าย
ไม่เสีย Em đưa cho tàu lượn ở đây.
นี่ช่วยเขาเบรกอยู่
Ủa mình đi đâu vậy?
บาย
Đi chơi thôi.
ก้าวก้าวเลยก้าวเลยก้าวเลยครับลูกก้าวเลย
มีหนึ่ง
นี่ตรงนี้เรามาถึงที่ Sun World แล้วนะคะ
ไปทางนี้อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่นี่
ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรง cable car เราจะไปไหนกันก่อนดี เราไปเล่น เราไปเล่นของเล่นกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วเสร็จแล้วก็ไปที่สวนน้ำอควาโทเปีย
มีนี่ด้วยซีสองซีสาม